มีผลแล้ววันนี้แท็กซี่บวกเพิ่มค่าสัมภาระสูงสุดไม่เกินชิ้นละหนึ่งร้อยบาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวออกมาจากกระทรวงคมนาคมเตรียมให้ผู้โดยสารมีการจ่ายค่าสัมภาระเพิ่มนอกจากค่าโดยสารก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มีผลแล้ววันนี้รถแท็กซี่บวกเพิ่มค่าบริการพิเศษสัมภาระราคาเริ่มต้นชิ้นละยี่สิบบาทสูงสุดไม่เกินชิ้นละหนึ่งร้อยบาท เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนหรือแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่ได้มีประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนหรือแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงไว้เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองไว้แล้วนั้นโดยที่เป็นการสมควรแก้ไขปรับปรุงอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนหรือแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นอาศัยอำนาจตามความในข้อสิบสองของกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิกประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนหรือแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง กำหนดความหมายของคำว่าสัมภาระหมายถึงสินค้าสิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่มีการบรรจุกล่องกระเป๋ามัดรวมหรือบรรจุหีบห่อและที่ไม่ได้บรรจุแต่มีขนาดปริมาณความกว้างความสูงเกินกว่าเป็นสัมภาระติดตัวแต่ไม่ให้หมายความรวมถึงรถเข็นหรืออุปกรณ์สำหรับคนพิการผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเช่นวีลแชร์และไม้เท้า ส่วนคำว่าสัมภาระติดตัวหมายถึงสัมภาระที่อยู่ในความดูแลของคนโดยสารระหว่างการเดินทางเช่นกระเป๋าถือกระเป๋าคอมพิวเตอร์เป้สะพายหลังและให้หมายถึงของใช้ส่วนตัวที่ติดตัวคนโดยสารด้วยส่วนการคำนวณค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษให้กำหนดดังนี้ หนึ่ง การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระที่มีขนาดความกว้างความยาวหรือความสูงด้านใดด้านหนึ่งเกินกว่า ยี่สิบหก นิ้วขึ้นไปให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน ยี่สิบ บาท สอง การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระที่มีขนาดความกว้างความยาวหรือความสูงด้านใดด้านหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบหก นิ้วเกินกว่า สอง ชิ้นให้เรียกเก็บค่าบริการตั้งแต่ชิ้นที่ สาม ขึ้นไปในอัตราชิ้นละไม่เกิน ยี่สิบ บาททั้งนี้ไม่นับรวมกับสัมภาระตามความหมายข้างต้น สาม การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นอุปกรณ์การกีฬาจำพวกถุงกอล์ฟ รถจักรยาน วินเซิร์ฟ หรือเครื่องดนตรี ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท สี่ การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นสินค้าสิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่บรรจุกล่อง และที่ไม่ได้มีการบรรจุกล่อง แต่มีการมัดรวมหรือหีบห่อรวมกันไว้ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราที่บรรจุกล่อง มัดรวมหรือหีบห่อ ชิ้นละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ห้า การวัดขนาดของสัมภาระมิให้วัดล้อหรืออุปกรณ์ที่ช่วยในการเคลื่อนที่รวมคำนวณเป็นขนาดของสัมภาระด้วย หก การเรียกเก็บค่าบริการอื่นกรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษ ให้เรียกเก็บได้ในกรณีการจ้างจากท่าอากาศยานดอนเมือง หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือการจ้างจากสถานที่อื่นไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยให้ผู้ขับรถยนต์รับจ้างแจ้งอัตราค่าบริการให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าก่อนทำการรับจ้าง ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จาก ที เอ็น เอ็น Online นะครับ และนี่ก็เป็นประกาศล่าสุดออกมาจากกฎกระทรวงของกระทรวงคมนาคม ในการที่จะให้ผู้โดยสารเตรียมจ่ายค่าสัมภาระเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดตามที่เสนอไปในคลิปนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วก็อาจจะตกใจทั้งคนขับรถและผู้โดยสาร ซึ่งจากนี้ไปอาจจะต้องหามาตรการตกลงกันว่าขนาดไหนเป็นขนาดที่จะต้องเสียเพื่อให้ได้มาตรฐานร่วมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ